ควรยิง Ad ตัวไหนดีครับ Search Ad เหรอครับ จริงๆ แล้วการยิง Ad Shopee สำหรับพี่เต้ยนะคะ พี่เต้ยก็จะยิงอยู่หลักๆ เลยจะเป็นทั้ง Search Ad แล้วก็ Discovery Ad นะคะ ไม่ได้เลือกตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสินค้า ขึ้นอยู่กับความต้องการ ขึ้นอยู่กับการตลาด ขึ้นอยู่กับงบ ขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วยนะคะ และที่สำคัญมันจะมีตัวหนึ่งก็คือ Boost Ad เนาะ Boost Ad เนี่ยพี่เต้ยไม่ได้ยิงนะคะ เคยยิงแล้ววัดผลอะไรไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ยอด ก็เลยไม่ได้ยิง แล้วก็ ก็เลยไม่ได้ยิงนะ หลักๆ แล้วยอดขายของพี่เต้ยมาจาก Search Ad แล้วก็ Discovery Ad เฉลี่ยแล้วประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ Discovery เนี่ยมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Ad จาก Search Ad เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Discovery เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเอ่อการยิงและเน้นรูปภาพเนาะ ก็คือภาพของเราเนี่ยหรือสินค้าของเราเนี่ยมันไปแสดงไปยังกลุ่มลูกค้าที่มีพฤติกรรมในการ search หาสินค้าเรา แต่การยิงแบบ Search Ad เนี่ยคือลูกค้าตั้งใจมาซื้อ คือ search keyword ตรงๆ ตามที่เรายิงเลยเพื่อมาซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองแนะนำว่าให้ยิงแบบทั้งสองแล้วก็แบ่งงบประมาณนะคะ และถ้าตัวไหนมันดีกว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวหลังบ้านเนี่ยมันจะเห็นเองทั้งหมดแล้วเราค่อยๆ ลดงบ แล้วก็มาปรับแก้ไข แต่สุดท้ายแนะนำให้ยิง สอง ตัวนี้เลยค่ะ